บทสวดขอขมากรรม บทสวดมนต์นี้สำหรับการถอนคำสาปแช่ง ถอนคำสาบานทุกประการ โดยมักแนะนำให้สวดมนต์บทนี้ทุกๆวันพระ สิบห้า ค่ำ เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต ค้าขายร่ำรวยทำอะไรคล่อง ว่าตามดังนี้ Ukāsa accayo no bhante accagamā yathā bāle yathā mūḷhe yathā akusalē ye mayaṃ karammaha evaṃ bhante accayo no paṭiggaṇhatha āyatiṃ saṃvareyāma. Imaṃ saccavācaṃ micchādiṭṭhi adhiṭṭhānaṃ paccuddharāmi. Dutiyampi imaṃ saccavācaṃ micchādiṭṭhi adhiṭṭhānaṃ paccuddharāmi. Tatiyampi imaṃ saccavācaṃ micchādiṭṭhi adhiṭṭhānaṃ paccuddharāmi. นะถอน โมถอน พุทถอน ทาถอน ยะถอน ต้องคำสาปให้ม้วยมอน ถอนด้วยนะโมพุทธายะ ยะทาพุทโมนะ นะศูนย์ โมศูนย์ พุทศูนย์ ทาศูนย์ ยะศูนย์ ต้องคำสาปทั้งมูล ศูนย์ด้วยนะโมพุทธายะ ยะทาพุทโมนะ